ธรรม ถึงต้องรีบฝึกให้มันเบาให้จิตมันเบาให้ได้นะครับ เองจะทำวิธีไหนก็ตาม ใช้อริบททั้ง ที่ อริบททั้งสี่นี่แหละยืนเดินนั่งนอนนี่แหละ ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำ ไม่ใช่เองไปนั่ง ทนทุกข์ทรมานนะไม่ใช่ท่านบอก เพราะเองเจ็บเนี่ยเองก็บันทึกแล้วล่ะ เองปวดเองบันทึกเองต้องเปลี่ยนอิริยาบถเหยียดขามั่ง นอนมั่งก็ได้ท่านบอก ฝึกที่จิตฝึกให้มันเบาให้ได้ ฝึกให้ห่างจากความรำคาญให้ได้ท่านบอก รำคาญในรูปรสกลิ่นเสียงนั่นแหละ มันจะไม่รำคาญ ใหม่ๆมันจะรำคาญอยู่ มันจะรำคาญพอนานๆเข้า มันจะไม่รำคาญในสิ่งที่ไม่ดีถึงรำคาญก็ไม่นาน สิ่งที่ไม่ดีอ่ะ